ถึงแล้วค่ะ ครัวลุงแถม วันนี้พามากินข้าวนี้นะคะ เขาก็จะมีบอกว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มีปูไข่วางแน่นๆ อาหารของเขา เขาร่วมรายการคนละครึ่งด้วย ถึงแล้ว โอ้ ได้นั่งที่ริมน้ำด้วยจ้า อืม นี่เรานั่งริมน้ำเลย นี่เมนูนะคะ
เดินไปถ่ายนู่นด้วยเอา
ได้ได้ถ่ายเมนูก่อน
เดี๋ยวค่อยเดินไปตอนจบอ่ะหรือจะถ่าย
อืม ถ่ายตอนจบก็ได้ อันนี้เมนูแนะนำ
น้ำจิ้ม
อ้าวกินก่อนเลย
นี้ นี่ตรงตรงตรงนี้เป็นเขตกรุงเทพหรือว่า หรือว่าสมุทรสาคร
กินเหล้าได้ไหมคะ
กินได้ไหม
กล้องมืดตื้อ
ถือถ่ายจากตรงนี้มา
เออ ได้อยู่
มาแล้วนะคะ
อืมอร่อยเหมือนเดิม
หอยแครงปลากระ
กุ้งใช่ไหม
อ่าผัดกุ้งผัดกุ้ง
พง อันนี้อะไรนะ ปลาหมึกผัดฉ่า
จำเมนูได้อ่ะ
อืมเดี๋ยวเมนู
นี่ต้มยำต้มยำคือแบบดี
ไข่เจียวน้องแนน
ไข่เจียวเลย
มากโอ้ ขอบคุณค่ะ ไข่เจียว
อืม
ไข่เจียวที่บ้านไม่เคยเจียวมั้ง มากินที่นี่ นี่ เดี๋ยวตักต้มยำให้ดูก่อน
มันตักใส่เดี๋ยวตักใส่อันนี้ตักใส่
อืมต้มยำซีฟู้ด
ก็ดูก่อนเนี่ยเอาขอน้ำไปเฉยๆว่า
อ่า
น้ำเยอะ
อืม
อืม
เอาอะไรลูก น้ำเยอะๆ
ทำให้มันดูเหมือนเป็นแกงอะไรอย่าง หรอ
ยังไม่ได้ใส่พริกไงพริกเผาอยู่เนี่ย
พริกเผาอยู่นี่ ใส่นิดนึงไหม
ยังไม่ได้ใส่เลยเอาออกก่อนอยู่หน้ากากอ่ะ
เราเรียกมันว่าพริกได้ไง
ไม่เว้นโต๊ะแล้วนะ
อืม
คือต้องเว้นโต๊ะ
โปรตีนอร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก เป็นไงบ้าง
เออ
อะไรอร่อยสุด
ฮะ อ่ะเนี่ยอันนี้ในอันนี้เหรอ
อืม
อันนี้กับอันนี้
อ๋อ หอยกับปลา
ไอ้นี่ด้วย
อร่อยทุกอย่างเลย
ต้มยำด้วยก็ทุกอย่างแหละ ยกนิ้วหน่อย ยกนิ้วให้เขาหน่อย อ๋อ นี่กุ้งเผามาแล้ว หยิบเลยจ้า ตัวใหญ่ๆ อืม ขอใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะ โอ้ my god นี่แกะอะไรคะ
จอย
แกะหนวด <laughs>
เขาเผามาให้เราก็กิน
เอาละจ้า มันมาแล้วจ้า อืม
มันลงมา
ไหนเอากล้องให้กล้องดูกุ้งอ่ะ อืมอ้ามเลย อืม
ไม่แก่ป้าใส่หางให้มา
อ้าด้วยนะ
อะไร
กินเสร็จแล้วอ้า
อร่อยทั้งอ่ะ
อ้ามเลย
เอาเอาน้ำจิ้มไปใกล้
ข้าวมันกุ้ง
ๆอืมเอามันกุ้ง
อืม
เป็นไงครับ
อร่อย
มันกุ้งเป็นไงครับ
อร่อยมาก
เด็กคนนี้ไปกินข้าวด้วยไม่ได้แล้วนะ
เออกินมันกุ้งแล้วไม่ครบแล้วค่ะ
กินมันกุ้งเป็นแล้วเราหลอกมันไม่ได้
หลอกไม่ได้แล้ว
เราหลอกกินหัวมันไม่ได้
อืม
เล่นนะ
ทำไมกุ้งแม่น้ำมันถึงมีมันนะแล้วกุ้งทะเลไม่มีอ่ะ
มีกุ้งทะเลก็มี
แสกได้ไหมอ่ะ
วาง
ว้าวใส่ข้าวเลยจ้า ลองเอฟเฟกต์เลย
อือหือ มันกุ้ง
โอเค
เยิ้ม
นี่มันกุ้ง
มันกุ้งกินไปแล้ว
อามเลย มืดหน่อย
ดูยังไงนะหอยตัวดำปี
อื ม อันนี้คือกินกันจะเกลี้ยงแล้วนะคะ แต่ยังไม่ยอมหยุดมือกันอยู่ นี
โดดแม่งลงไปเล่ย
วิวนะคะ
เราลงปุ๋งลงไปป่ะ ปุ๋งลงไปป่ะ
รถดินน่าจะได้นะแต่คนอื่นไม่น่าจะได้นะ
ปุ๋งตกน้ำไปป่ะ
โอตินลองสิ
นี่มี มีเรือด้วย
ถ่ายเนี่ย
น้ำ
เหรอ
ลองตะข่ายดูสิ
นิ่มจัง
เอาโทรศัพท์มาก่อนที่เขาตกไปเขาตกไปในตัวแล้ว
<laughs> ตกตัวเดี๋ยวงมได้นะ
อะ
ตกตัวก็เด้งออกมา
แล้วก็หย่อนลงมาก่อนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
ดูข้างๆนี้ว่า ไอ้นี่ดีเปล่า
อ่านอนเลย
ดีอยู่
ปกติมาร้อนไง ร้อน ร้อนลงมาเล่นไม่ได้
เออหลับเฉย
เสียว <laughs> เสียวอะลูก
อ่าตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วจะตังหันมา นี่พี่เอกโอตีนอยู่นี่ เฮ้ยบ๊ายบาย นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พระปฐมเจดีย์นครปฐม เดินตลาดของกินตอนเย็นนะคะ ดูกัน หอยทอดนาย หอม นะคะ ที่จะตักอยากกิน ชอทอดมันกุ้ง ทำอะไรคะจับบัตรคิวก่อนเหรอคะไหนขอดูหน่อย อ่าบัตรคิวรอคิวก่อนนะกล่องเท่าไหร่อะคะ
กล่องละห้าสิบ
หนึ่งร้อยอ่ะห้าสิบอ๋อนะคะทอดมันกุ้งอ่า
กล่องละร้อยกล่องละร้อย
โอ้ควันออกเลยอ่ะ นี่ นั่งกินอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆพระปฐมเจดีย์
อ่ะกินกิน
เอาตินกินดิลูกได้ ชิมก่อนไง
จิ้มอร่อย
อ่ะ ลาด
นี่ จิ้มน้ำจิ้มจ้า อืม ก็คือถ้าเรานั่งมุมนี้ ข้างหลังเราก็คือ พระปฐมเจดีย์ที่
นี่ต้องขี่ไปตรงนี้ไม่งั้นมันร้อน มัน มันจะกินไม่ได้ต้องให้มันคลายความร้อนก่อน
อืม อร่อยเนาะ
อร่อยไหม
อืม
บอกแล้ว อันไหนเราบอกอร่อยอ่ะอร่อย
บัวลอยแต้จิ๋วนะคะมีเมนู วุ้นเส้น ขออนุญาตนะคะ มาเสิร์ฟแล้ว
แค่จิ๋ว
ก็คืออะไรหนูจะไม่กิน
บัวลอยแต้จิ๋ว
นี่ไงอยู่นี่ แบนๆนี่ ที่มันจะกินน่ะ
อ๋อเหรอ มีอะไรบ้างวะเนี่ย
เนี่ยมันติดกัน
อันนี้คืออะไรน้ำลำไยอ๋อเนี่ยเหรออันนี้เหรอ
นี่แหละแบนๆเนี่ย
นั่นแหละไฮไลท์
อันนี้คือบัวลอยแต้จิ๋ว อ๋อ นี่นะคะเราอยู่ตรงกินอยู่ตรงนี้เลย ชู
จ่ายค่านี่เลย
นี่คือครั้งแรกนะคะที่กิน
อืม
ต้องปิดกล่องปะ
คือว่า
หืม หนึบๆเนาะ
วางโทรศัพท์ก่อนลูกมากินทอดมันนี่
คือหนึบๆอร่อย
เบาเลยแม่ฉีกไว้แล้วเนี่ย ไม่กินแล้วหมดแล้วแบบ
เอออร่อยอร่อย
มันคือ อะไรอ่ะไอ้พวกเนี้ย
ไม่มิ้ม
น้ำเขาก็อร่อยเนาะ
มิ้มตัวเท่านั้นเลยเหรอ
นี่อันนี้คือ
เนี่ย มิ้มตัวเท่านั้นเลยเหรอ
บัวลอยแต้จิ๋ว
ร้านดังไงร้านดังนครปฐมพระปฐมเจดีย์
ร้านดัง
ไม่หวานมาก
อืม อร่อย
กำลังดี
ไอศติมลอยฟ้าอยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ตาย
นี่มีหลายรสนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราเรียกชื่อนะคะ หนูเอาอะไรจ๊ะ
เอาเอาสกู๊ปสกู๊ปเดียวค่ะ อันนึงมะมะนาวไม่ใส่อะไรเลยนะคะ
มะนาวเอสนะ
แล้วก็อีกอันนึงมะนาวใส่
ใส่เยลลี่
ใส่เยลลี่กับสองอันนี้
โอเค
แล้วต่อเลย
ตัวใหญ่กว่าที่ผม
เท่านี้ค่ะ
แล้วก็อีกรสหนึ่งอะไรแค่นี้นะ
แค่นี้ค่ะ
สี่สิบบาทจ้าชื่ออะไรคะ
แนนค่ะ
แนน
พี่เขาก็จะตัก
มะนาวเอสนะท็อปปิ้ง
นี่นะคะ เขาก็จะใส่เครื่อง
อีกอย่างหนึ่งหนูเอาอะไร แนนค่ะ
เฮ้ย ไปเอาช้อนเร็ว
รับของด้านหน้าเลยค่ะ
โอตินเลือกช้อน หยิบช้อนเลย นี่ นี่เขาก็ใส่ของโอตินแล้ว
เปลี่ยนอันไหน ข้าวเหนียวดินสอยนะได้ได้
นี่ของโอวัลติน ตินรับเลยลูก
อันนี้ของหนู
โอตินรับเลย ของโอตินอันไหนอะลูก เออ อันนี้ของพี่แนน ช
ยังไม่ได้ไปโรงเรียน
ได้แล้วเย
แต่เขาก็มีปัญญาบอกแม่จ๋าแม่
่ อร่อยไหม
ทำไม เพื่อนเพื่อนเขาไปโรงเรียนหมดแล้วแต่ทำไมหนูอ่ะยังไม่ได้ไปโรงเรียน นะ แม่ก็ได้แต่มองหน้าลูกจะพูดอย่างไรก็พูดไม่ถูก
อร่อยนะ ทำไมกล้องมันมัวมัวโจราดหน้านะคะ ทุกคนต่อคิว แถวยาวมาก แถวยาวมากเลย จับเลี้ยง
ฟ้าชอบกิน
ขายเท่าไหร่ ยี่สิบ
มีความทุกข์มีความเดือดร้อน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ น้ำจับเลี้ยง
ฟ้าชอบกิน
อ๋อ ขายถุงเท่าไหร่น่ะ เออ ไม่แพง นี่น้ำปลาหวานนะคะ
เข้าโรงเรียน หกโรงเรียน
น้ำปลาหวาน
สามร้อยอ่าสองร้อย
โอ้เพียบเลย
สองร้อยหกสิบคนนะ